สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ออก้าเมดิก้าคลินิกค่ะ แล้วก็ถามว่าวันนี้เอ๋มาทำอะไรเนาะอยากจะบอกว่าหลังจากที่เราอะ เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานจากการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ด้วยวัยของเรานะ ซึ่งณวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า จริงๆ อายมากที่จะบอก 48 แล้ว ใกล้เฉียดจะ 50 ละ แล้วเราก็คือ เรามีความรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เราควรจะดูแลตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาที่นี่นะคะ เพื่อที่จะใช้ในเรื่องของ stem cell ฉีดเข้าที่ใบหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า หลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างกับใบหน้าของเรา
เป็นเวลาที่ครบ 24 ชั่วโมงหรือครบ 1 วันสำหรับการที่เอได้ใช้ stem cell นะคะในการฉีดเข้าที่ใบหน้าของตัวเอง รู้สึกพอใจมากอะค่ะ เพราะว่า เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าวันนี้ผิวอะมันมีความ นุ่ม ความลื่น แล้วก็ หน้าเนี่ยไม่แห้ง เดี๋ยวจะรีวิวให้เห็นเป็น step เลยนะคะ แล้วก็ให้เห็นว่าในแต่ละวันเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง อันนี้คือวันแรก นะคะ1วันผ่านไปหลังจากฉีด วันนี้ก็ย่างก้าวเข้าสู่วันที่ 3 แล้วที่ ได้ฉีดนะคะ stem cell เข้าที่ใบหน้านะคะ จากสภาพผิวหน้าของคนที่แบบผิวแห้งมากๆอะค่ะ ทุกท่านจะเห็นได้ว่ามันจะมีความเขาเรียกว่ามีความชุ่มชื้นมากขึ้นเนาะ จากการที่เราได้ ดูเนี่ย เราจะรู้ได้เลยว่าผิวหน้าเนี่ยมันมีความ ผิวว่าละเอียดนะ แล้วเดี๋ยวให้คุณหมอตรวจสภาพผิวหน้าดูว่ามันมีความชุ่มชื้นมากขึ้นไหมนะคะ อันนี้เราใช้ผลทางการแพทย์นะคะ ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาดูกัน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ครบ 5 วันแล้วนะคะ หลังจากที่ฉีด stem cell เข้าที่ผิวหน้านะคะ เรารู้สึกว่ามันดูใบหน้าเนี่ย มันมีความชุ่มชื่นของผิวนะคะ มันมีความ กระจ่างใส มันมีความ glow มันมีความ fresh มากขึ้นกว่าวันแรกไหมนะคะ โดยส่วนตัวเองก็ว่ามันดีขึ้นนะ ถ้าเดี๋ยวยังไงเรามาดูนะคะ ว่าวันต่อๆไปมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวครบ 7 วันเราจะไปพบคุณหมอ แล้วเดี๋ยวเราลงมาดูผลว่าค่าของความชุ่มชื้นของผิวหนังเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นไหม ฉีดสเต็มเซลล์ไปแล้วครบ 7 วัน นะคะ มันเหมือน มันนุ่มขึ้น แล้วผิวมันมีความนี่ค่ะ นี่ มีความ เด้งเด้งอ่ะ ถ้าถามตัวเองเนี่ยพอใจเป้ากับการฉีดตัวเองพอใจนะคะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะว่า หลังจากนี้เนี่ย เราจะพัฒนา ตัวเองในเรื่องของอะไรบ้างเพื่อให้ตัวเองดู สวยตามวัย นะคะ แต่เราจะพยายาม ให้มัน พยายามที่จะให้มันอ่อนกว่าวัย แต่เราจะทำได้แค่ไหนอันนี้เราต้องมาดูกันเนาะ สำหรับวันนี้นะคะก็ให้ทุกท่านเห็นประมาณนี้ก่อนเนาะ ขอบคุณค่ะ